สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพพามาดูเนื้อที่เก้าไร่นะคะ อยู่ตำบลสุขเดือนห้า อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาทนะคะ หน้าแปลงที่เป็นถนนคอนกรีตนะคะ ไฟฟ้าประปาห่างโดยประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ เพื่อนบ้านชุมชนห่างโดยประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ เป็นเนื้อที่ทำการเกษตรนะคะ ลักษณะโฉนดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ด้านซ้ายมือของแปลงที่นะคะ สามารถวิ่งกลับไปอำเภอเนินขามนะคะ ส่วนด้านขวามือนะคะ สามารถวิ่งออกไปอำเภอบ่อกุ ตำบลบ่อกุค่ะ อำเภอด่านช้าง อำเภอบ้านไร่ได้นะคะ โอบล้อมด้วยวิวเขาบรรยากาศสวยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการทำการเกษตร ปลูกบ้านพักผ่อนนะคะ เป็นที่แปลงเล็กๆนะคะ เก้าไร่นะคะ เกษตรกรขายไร่ละหนึ่งแสนบาท เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ค่ะ วันนี้ช่องเราพามาดูเนื้อที่สวยราคาถูกเป็นโฉนดคุดแดงนะคะ โอบล้อมด้วยวิวเขานะคะ อยู่ในเขตตำบลสุขเดือนห้า อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาทนะคะ ค่ะ สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด ทิปนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้นะคะ และนัดดูที่ได้ทุกวันนะคะ ค่ะ ทิปฝากกดติดตามช่องรุ่งทิพย์บุญธรรมบ้านและที่ดินไว้ด้วยนะคะ กดกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ